ครับ ต่อไปก็สิพาไปเบิ่งนะครับ นี่ครับ จากข้าวที่เริ่มแก่แล้ว เกี่ยวเป็นฟ่อนเป็นฟ่อนหน่อยครับ เลือกเกี่ยวเป็นฟ่อน แล้วแต่มักครับ มักฟ่อนน้อยฟ่อนใหญ่ ประมาณตากแดดไว้ครับ ประมาณสามแดด แล้วก็มัด แล้วก็นำไปฟาดได้เลยครับ พื้นที่ 2 ไร่กว่านี่แหละครับ บ่ฮู้ว่าสิได้ข้าวจักถุงครับ เกี่ยวมาแล้วอาทิตย์หนึ่งครับ ยังบ่แล้วครับ มันฮ้อนหลายครับ แต่ว่ามื้อนี้ครึ้มๆ ครับ นี่ครับ ได้เกี่ยวแล้ว นี่ได้สองแดดครับ เดี๋ยวมื้ออื่นมัดกู้ครับ นี่เลยครับ พื้นที่ครับ พื้นที่ฟาดนะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งหม่องมัด มัดเองครับ นี่ครับ พื้นที่การตีข้าว เดี๋ยวพาเบิ่งการมัดแดดสามก่อนครับ นี่ครับ งั้นครบแดดที่สามแล้วก็มัดเลยครับ ใส่ตอกก็ได้ครับ ใส่ฟางก็ได้ครับ นี่ฟางครับ เกี่ยวพร้อมใส่ตอกเป็นฟางครับ สามเส้นขึ้นครับ เพื่อความแข็งแรงครับ ง่าย ตรงนั้นฟาดแล้วครับ ส่วนทางนั้น ช่วงเกี่ยวก็เกี่ยวเป็นส่วนนะครับ เป็นส่วนไผส่วนมัน กะว่าประมาณฟาดหรือกู้มื้อหนึ่งพอดีครับ ก็จะได้ย้ายหม่องมาเรื่อยๆ จากหม่องพู้นผมก็ย้ายมาหม่องนี้ หม่องละสี่ถุงครับ แต่ละมื้อสี่ถุงหรือห้าถุง ฟาดเล่นแดดฮ้อนก็นอนครับ ประมาณสี่ถุงห้าถุงนะครับ นี่พื้นที่ครับ ง่ายๆ ครับ เกือบขาดนี่แหละ ใส่ของเก่าครับ มานั่งดากฮ้อน ใส่เกิบฮ้อน มาตรฐานครับ บ่ลงทุนหลาย ใส่ล้อเก่ากับไม้อีกสองแผ่นครับ ตีตะปูดอกเดียวครับ ตีทะลุสอด เพื่อความแข็งแรงครับ อันนี้ครับ หลังจากเก็บมาแล้ว เราก็สาธิตให้เบิ่งนะครับ จักมัด ฟาดไปเลยครับ ประมาณหกถึงเจ็ดเทื่อนะครับ ก็พอครับแต่ละมัด อย่าลืมครับ ฟาดแล้วก็อย่าลืมเก็บขี้เฟืองพร้อมครับ ประมาณ 20 มัด เก็บขี้เฟืองเทื่อหนึ่งครับ นี่ครับ โอเคเนาะครับเนาะ นี่ฟาดไปแล้วครับ ประมาณชั่วโมงครึ่งอาจจะได้ประมาณถุงครึ่งแล้วครับ นี่ครับเนาะ ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะ เดี๋ยวฝนสิตกผมสิเร่งกันครับ ส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ